ครับเดี๋ยวไปคุยกับผู้ที่จะมาช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
เราจะไปพบกับคุณธนากรเกิดโภคทรัพย์นั่นเองนะครับ ท่านก็เป็นประธานกรรมการบริษัท Be Better Life นะครับ
ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านประธานกรรมการบริษัท Be Better Life แล้วนะคะ คุณธนากรเกิดโภคทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ นี่แหละผู้ที่จะมาทำให้คำว่าเกษตรกรดูเท่ เพราะว่าเกษตรกรแหมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงอ่ะเวลาเรียนหนังสือเนี่ยผมเอนทรานแต่ก่อนถูกปลูกฝังเลยว่าคณะเกษตรเลือกอันดับ
อ๋อ
5
อืม
อืม
เพราะว่าไม่รู้จะออกมาทำอะไรทำปุ๊บก็เจ๊งทำปุ๊บก็จน
ใช
อืม
ค่ราวนี้ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำแล้วรวยได้
คือจริงๆเนี่ยนะฮะถามว่าอาหารเป็นปัจจัยสี่หรือเปล่า
ฮะ
ถูกไหมฮะ
ต้องกินนะต้องกินทุกวัน
ใช่ใช่ต้อง
ต้องกิน
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องกิน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนเนี่ยปัจจุบันก็มากขึ้น
ครับ
พื้นที่ทำกินก็น้อยลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาพวกผลไม้พวกข้าวมันก็ต้องแพงขึ้น
ค่ะ
แต่ทำไมเมืองไทยมันลดลงไม่รู้เนี่ย
นั่นน่ะสิ
มันสวนทางอ่ะ
<laughs> ถูกไหมฮะแต่เมืองนอกเขาสูงขึ้น
อ๋อ
ครับ
โดยเฉพาะในกลุ่มของไร้สารพิษหรือออร์แกนิก
อื
อืมฮะ
นะครับ
ม
ก็สูงขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วเกษตรกรเขาก็รวยขึ้นตลอดเวลา
จนปัด
นะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพื้นที่ทำกินนิดเดียวแต่ทำไมเกษตรกรญี่ปุ่นรวยรวย
ครับ ของไทยพื้นที่ก็เยอะกว่าน้ำก็เยอะกว่า
เยอะ โอ้
ดินก็ดีกว่า
สมบูรณ์กว่า
อากาศก็ดีกว่า
อากาศก็ดีกว่า
สมบูรณ์กว่าใช่
แต่เกษตรกรจ
นี่แหละครับนี่คือทางออก
น
วันนี้แหละ นี่แหละเราจะได้รู้
ทางออกเกษตรกร
ค่ะ
ครับต้องอยู่อย่างยั่งยืนและถาวรให้ได้เพราะว่าผมยังเชื่อว่าเมืองไทยอยู่ได้ด้วยเมืองเกษตรกรรม
คือจริงๆแล้วเนี่ยฮะมันมีคำทำนายที่เราเคยได้ยินนะว่าต่อไปเนี่ยประเทศไทยจะรวยมหาศาลยิ่งใหญ่เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะเราเป็นครัวโลก
ฮะ
ค่ะ
เพราะอะไรทราบไหมฮะนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วนะเนี่ย
เพราะว่าเราจะมีผลผลิตที่ดีขึ้น
ที่พวกเรามาช่วยกันนี่แหละ ใช
อ่า
แล้วก็มีปริมาณที่มากขึ้น
่
โดยคุณภาพที่ดีขึ้นแต่
คุณภาพราคา
อ่า
ราคาในการลงทุนน้อยลง
ใช่แต่ราคา
เออ
อ่า
ผลผลิตจะขึ้นมหาศาลเลย
สูงขึ้น สูงขึ้น
คุณผู้ชมที่เพิ่งดูเริ่มงงว่าเอ๊ะตัวนี้มันจะช่วยเราได้ยังไงและทำให้เกษตรกรอยู่อย่างยั่งยืนยังไงเดี๋ยวผมมีวิธีการผลิตนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอสคลาสให้ชมกันก่อนครับ
เห็นครับ
จากการสำรวจขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติในปี 2553 พบว่า ประเทศไทย มีพื้นที่ทำการเกษตรอันดับ 48 ของโลก แต่ใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี ยาฆ่าแมลง อันดับหนึ่งของโลก ผลที่ตามมาคือ ผลผลิตคุณภาพลดลง ปริมาณลดลง และเป็นที่มาของโรคร้ายต่างๆ เช่น มะเร็ง เบาหวาน ได้มีการเผยแพร่วิดีทัศน์จากมูลนิธิต่างๆ ในชุดฆาตกรเงียบ พบว่าในประเทศอินเดีย ซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่กว่าประเทศไทยมาก แต่อัตราการใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี และยาฆ่าแมลง น้อยกว่าประเทศไทยหลายเท่าตัว แต่ปรากฏว่าในหลายเมืองในประเทศอินเดียที่ทำการเกษตร พบเด็กพิการทั้งหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือสมอง ผู้ใหญ่จะเป็นโรคมะเร็ง แต่ในประเทศไทย เด็กเล็กเริ่มเจ็บป่วยกันบ่อย ผู้ใหญ่เป็นเบาหวาน 6 ล้านคน ต้องตัดขาทิ้งปีละ 200,000 คน เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ปีละ 400,000 คน เป็นอันดับหนึ่งของคนไทย ทางออกของประเทศไทยคือ การทำเกษตรอินทรีย์ คือห้ามใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดๆ เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลผลิตปลอดสารพิษและไร้สารพิษตามลำดับ ได้พิสูจน์ทั่วโลกแล้วว่า ผลผลิตไร้สารพิษ เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดโลก แต่มีปริมาณไม่เพียงพอและราคาสูงมาก เช่น มังคุด กิโลกรัมละ 800 บาท แคนตาลูป ลูกละ 5,000 บาทเป็นต้น ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class เทคโนโลยีระดับโลก ทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ ไม่มีสารเคมี ดีกว่าปุ๋ยเคมี เพราะมีธาตุอาหารครบ 16 ธาตุตามที่ต้นไม้ต้องการ มีสารสกัดจากไคโตซานทำให้พืชโตเร็ว มีสารสกัดจากน้ำส้มควันไม้ ช่วยแก้ปัญหาโรคพืช โรครา และหอยเชอรี่ มีไตรโคโดมา แก้ปัญหาเชื้อรา และยางหน้าตาย มีไมคอโรซาทำให้รากมีความแข็งแรง แก้ปัญหาแบคทีเรีย ผลผลิตที่ได้จากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับประเทศ อาทิกล้วยไม้ มะพร้าวน้ำหอม มะม่วง ทุเรียน และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิต ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class เราเชื่อมั่นว่าชีวิตคนไทยจะดีขึ้นจนคาดไม่ถึง เกษตรกรจะร่ำรวยขึ้น เนื่องจากผลผลิตเพิ่มขึ้น คุณภาพดีขึ้น ราคาสูงขึ้น ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บจะลดลงอย่างมากมายมหาศาล ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน ปุ๋ยน้ำ1 ลิตร ผสมน้ำได้ 2,000 ลิตร ใช้ได้ 20 ไร่ สั่งซื้อด่วน
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารครบ 16 ธาตุปุ๋ยคุณภาพดี ราคาถูก ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ใช้ปุ๋ยครั้งใด นึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
ผมใส่ปุ๋ยเอ็ดคาจาก7ไร่7ตัน เป็น7ไร่10ตัน ปุ๋ยเอ็ดคาของเขาดีอีหลี
ปีนี้ใครมาเห็นก็สวยก็ถามผมก็บอกว่ามันก็ดูผมก็ผิดปกติ เหมือนกันเราก็แปลงนี้เราปลูกมาตั้งหลายปีก็นับว่าปีนี้ดีที่สุดนะ
ผมดึงมีดไม่ทันแล้วมันไหลอาบมีดเลย เอ็ดครับสุดยอดครับ
มันอายุ 3 เดือนทุกปีจะได้ 4-5 ตัน แต่ปีนี้ไร่หนึ่งไม่น่าจะต่ำ8ตันเอ็ดคัสเยี่ยมจริงๆ
ปุ๋ยน้ำฉีดจะใช้ดีมาก ใช้ดีมากฮะ ประมาณ 10 วันครั้ง 10 วันครั้งทำให้ลูกโตไวสีก็สวย ลูกโตลดต้นทุนเยอะครับ
ผมทำสวนมาประมาณ30กว่าปีเนี่ยผม การชาวสวนที่ใช้ปุ๋ยเนี่ยจะรู้ทันทีเลยครับว่าตัวไหนดีไม่ดี ถ้าพี่น้องชาวจันทร์อยากปลูกเงาะปลูกทุเรียน ใช้ปุ๋ยที่ดีของเอสครับนี่ผมขอแนะนำครับ ผมรู้สึกว่าดีครับ
มาพลิกฟื้นพื้นแผ่นดินของไทย ปุ๋ยดีที่ต้องใช้ เกษตรกรไทยรุ่งเรือง
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ใช้ปุ๋ยครั้งใด นึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
มันอายุ 3 เดือนทุกปีจะได้ 4-5 ตัน แต่ปีนี้ไร่หนึ่งไม่น่าจะต่ำ8ตันเอ็ดคัสเยี่ยมจริงๆ
วันแรกที่ผมเอา ปุ๋ยน้ำอินทรีย์ มาฉีดพ่น วันแรก วันที่ 28 เมษายน ส่วนปุ๋ยเม็ดนี่ผมจะมาหว่าน วันที่ 22 เมษายน พอผมมากรีด วันที่ 30 เมษายน รู้สึกว่า น้ำยางมันออกดี แล้วก็ออกดีขึ้นเรื่อยๆน้ำยางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ ยางต้นนี้เนี่ยมันกรีดไม่ออก มันยางหน้าตาย ตอนนี้รู้สึกว่า ได้ขึ้นมาเกือบครึ่งจอกแล้วนะครับ ส่วนต้นที่สมบูรณ์ก็ให้ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้น 80 ถึง 100%ก็ว่าได้นะครับ แต่ก่อนนี้มันจะได้อยู่ระหว่าง 30 ลิตร แต่ปัจจุบันนี้จะได้อยู่ที่ 60 ลิตรขึ้นครับ น้ำยางมันจะเริ่มออกดีตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภา แต่ก่อนนี้ ยางออกดีมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ พอเริ่มกรีด น้ำยางออกเหมือนกับหน้าหนาวเลย น้ำยางออกเยอะ แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำยางก็ดีมาก ขายได้เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ หลังจากใช้ปุ๋ยเม็ด อินทรีย์เอ็ดคาร์ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำ ฉีดพ่น ซึ่งผมจะให้ ปุ๋ยน้ำเนี่ยผมจะฉีดพ่น ทุก7 วันนะเดือนแรกนี้ทุก7 วัน พอเดือนถัดมาค่อยเป็นทุก10 วันนะครับวันนี้ผมจะ ทดลองกรีดให้ดูนะฮะขณะนี้เป็นเวลา บ่าย 2 โมงพอดีตอนกลางวันนะผมกรีดมาแล้วติดต่อกัน2 วัน วันนี้เป็นวันที่3เราคอยดูน้ำยางนะครับ ผมจะกรีดให้ดู ดูน้ำยางนะฮะ ผมดึงมีดไม่ทันแล้วมันไหลอาบมีดเลย นะครับ เนี่ย ผลผลิตของปุ๋ย อินทรีย์ เอ็ดขาด นะครับ ก็รู้สึกว่าเยี่ยมจริงๆครับปุ๋ยอินทรีย์ เอ็ดขาดเชื่อถือได้ครับมั่นใจได้และผมการันตีให้เลยว่าใช้ได้ดีจริงๆครับ